อนุตตรังอภิสัมโพธิงสัมพุชิตวานตถาคโต พระ ตถาคตเจ้าได้ตรัสรู้ซึ่งพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ปะทมังยังอาเทเสสีธรรมจักกังอนุตตรัง สัมมาเทวะปวัตเตนโตโลเกอปติวันติยัง เมื่อจะทรงประกาศธรรมที่ใครๆยังมิได้ให้เป็นไปแล้วในโลก ให้เป็นไปโดยชอบแท้ ได้ทรงแสดงซึ่งพระอนุตตรธรรมจักรใดก่อน ยันทางคาตาอุโภอันตาปฏิปติจมาชิมา จตุสวาลิยาสัจเจสุวิสุทธังญาณทัสสนัง คือว่าพระองค์ตรัสรู้ซึ่งที่สุดสองประการและข้อปฏิบัติอันเป็นกลาง และปัญญารู้เห็นในอริยสัจทั้งสี่ของพระองค์หมดจดแล้วในธรรมจักรใด เทสิตังธรรมราเชนะสัมมาสัมโพธิกิตนัง นาเมนวิสุตังสุตังธรรมจักกัปปวัตตนัง เวยากรณาปาเทนะสังคีตันตัมพนามาเส เรา ทั้งหลายจงสวดธรรมจากนั้น ที่พระองค์ผู้ธรรมราชาทรงแสดงแล้ว ปรากฏโดยชื่อว่าธรรมจักกัปปวัตตนสูตรเป็นสูตรประกาศพระสัมมาสัมโพธิญาณอันพระสังคีติกาจารย์ร้อยกองไว้โดยบาลีไวยากรณ์เถิด
เอวัมเมสุตัง ข้าพระเจ้าได้ฟังมาแล้วดังนี้ เอกังสมยังภควา สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า พาราณสียังวิหาร